นี่ครับเพื่อนๆเฮ้ หนาวแต่ทนนะครับ หมู่บ้านนะครับ ที่ในไฮไลท์ มีเห็ดนะครับ หมู่บ้าน <laughs> เอารอบๆรอบๆ สวยงามตามท้องเรื่อง มันอ้วนไปหน่อยเพราะใส่เสื้อหลายตัว เพราะกลัวหนาว ยังไม่ได้ขึ้นไปบนนู้นเลย ขึ้นไปบนนู้นดีกว่าสต็อปไว้ก่อน สวยงามตามท้องเรื่องเพื่อนๆ ที่เรามาถ่ายวิดีโอให้ดู สวยมาก เมียบ้านเห็ด ไอ้นกเขาพามาตามใฝ่ฝัน เห็นในรูปแล้วส่งรูปให้ดูว่าอยากไปอย่างนี้ เขาก็เลยพามา โอ้ย ลมแดด โอ้ย ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน หนาวแล้วครับเพื่อนๆ แต่ก็ทน ไม่ได้เอาไส้ในมา <laughs> โอ้ย กูหนาวแล้ว เริ่มหนาว มือเริ่มแข็งแล้วครับเพื่อนๆ ต้องไปเอา อ้าว กูนึกว่ากูอัดแล้ว แม่งเอ้ย อัดต่อ กี้อุตส่าห์ถือตั้งนาน เยี่ย ขอใหม่อีกรอบ เยี่ย บ้านเห็ด สมใจนึกสำหรับคุณนะครับ เพื่อนๆ หนาวเว้ย แต่ทนเว้ย ทน ทน ทน